สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับ Coral Island นะครับ การใช้ชีวิตใน Coral Island 1 ปีนะครับ 1 ปีใน Coral Island เนี่ยมีทั้งหมด 4 เดือนนะครับ เดือนละ 28 วันนะครับ ก็รวมกันเป็น 112 วัน 4 ฤดูนะครับ เดือนละ 1 ฤดู เอาล่ะ เรามาเริ่มไปเลยดีกว่า เราได้เดินทางออกจากเมืองโปเกียวนะครับ เมืองที่เราทำงานมาก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับที่เกาะ Coral Island นะครับ เรานั่งเรือหัวไก่มานะครับ ท้องทะเลที่สวยงามนะครับ มีนกบินผ่านไปด้วยเมื่อกี้ ที่ท่าเรือผมก็ได้พบกับนายกเทศมนตรีคอนเนอร์นะครับ ที่มายืนรอต้อนรับชาวไร่คนใหม่อย่างเราอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนว่าเราจะเคยเจอกันมาก่อนเมื่อนานมาแล้วด้วย นายกเทศมนตรีก็ถามไถ่นะครับว่านั่งเรือมาเป็นยังไงบ้างเนาะมากับคุณวาตารุเนี่ยเข้ากันได้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็สบายครับ เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัยนะครับ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอครับผมเทศมนตรีก็พาเราไปอย่างบ้านใหม่นะครับ ที่ฟาร์มของเรานะครับ เมื่อไปถึงฟาร์มเนี่ยเราก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งครับยืนอยู่หน้าบ้าน แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมา นั่นก็คือช่างไม้ประจำเมืองนี้นะครับ คุณโจโกกับดินดานะครับ ทั้งสองคนก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ซ่อมบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเป็นแค่แบบส่วนหลังคาเล็กๆน้อยๆส่วนถ้าอยาก renovate บ้านใหม่อ่ะต้องไปหาวัสดุมาให้พวกเขานะครับ แล้วพวกเขาจะจัดการซ่อมให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยโอ้ยใจดีจังครับและนี่ก็คือฟาร์มของเรานะครับ ที่เราต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อจะเริ่มปลูกผักปลูกผลไม้ของเรานะครับ กว้างใหญ่ไพศาลทำเอาผมอึ้งไปเหมือนกันครับหลังจากนั้นครับเทศมนตรีก็แนะนำเราว่าถ้าเกิดจะขายสินค้าเนี่ยให้เอาของมาใส่กล่องไว้ครับ แล้วในคืนนั้นก็จะมีคนมารับของไปนะครับ แล้วก็ให้เครื่องมือในการทำฟาร์มกับเรามาด้วยนะครับ 1 ชุด และนี่คือสภาพบ้านของผมครับ ในขณะที่ยังไม่ได้ renovate นะครับ พื้นเป็นรูกำแพงแตกลายงา โอ้โห สภาพบ้าน แล้วเราก็มี quest แรกนะครับ ปลูกพืช 10 ต้นรดน้ำ10 ต้นนะครับ และนี่ก็คือจดหมายที่โจโกกับจินดาทิ้งไว้ให้เรานะครับ เราต้องหาไม้ 50 ท่อนกับหิน 20 ก้อนไปให้เขานะครับ เพื่อ renovate บ้านใหม่ ว่าแล้วในวันแรกเราก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ของฟาร์มของเรากันเลยครับผม ขยะเยอะแยะมากเลยนะครับ แถมยังมีเศษไม้ต้นไม้ขึ้นรกก้อนหินหญ้าอะไรต่างๆ ใช้เวลาสักพักครับผมก็ได้พื้นที่โล่งๆมา1พื้นที่นะครับเพื่อเพาะปลูกพืช10 ต้นนะครับ ตามที่ quest บอก แต่ก่อนจะเพาะปลูกได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มพรวนดินก่อนนะครับ ยะ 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 แล้วผมก็ได้เริ่มลองปลูกพืชนะครับ ด้วยของฟรีที่ได้มานะครับ เป็นการเริ่มต้นชีวิตของชาวไร่อย่างสมบูรณ์แบบ ในเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำครับ เมื่อหว่านเมล็ดเสร็จครับ ก็ได้เวลาที่เราต้องออกสำรวจเมืองครับ เก็บดอกไม้ เจอคุณเบ็ตตี้ และผมก็ไม่ลืมที่จะแวะไปบ้านของคุณโจโกะกับคุณดินดาครับ เพื่อเอาเศษวัสดุไปให้พวกเขา renovate บ้านให้เราใหม่ แถมพวกเขาก็ใจดีด้วยนะ พอได้อุปกรณ์ปุ๊บก็มาจัดการให้เราเลยทันที บ้านที่ renovate เสร็จแล้วครับ พื้นไม่พังแล้วนะ กำแพงก็เรียบเนียน หน้าต่างสดใส แถมคุณโจโกะคุณดินดาก็ให้โทรทัศน์กับผมมาด้วยนะครับ แถมยังแนะนำช่องดีๆ ให้ได้ดูอีก และที่สำคัญนะ คุณโจโกก็แนะนำร้านเฟอร์นิเจอร์และของใช้ในบ้านที่เป็นญาติๆของเขาให้เรารู้ด้วยนะ หลังจากนั้นผมก็มาจัดการเรื่องในฟาร์มของผมต่อนะครับ ด้วยการสร้างกล่องเก็บของเล็กๆ ขึ้นมา1กล่อง เพื่อเอาไว้ใส่ของนะครับ เนื่องจากตอนนี้กระเป๋าของผมเนี่ยยังน้อยนิดกระจิตริด แล้วผมก็ไปสำรวจป่าต่อ ได้พบกับผู้หญิงแปลกๆที่ชื่อซาร่าด้วยนะ ในวันนั้นผมก็ไปทักทายคนในเมืองหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณซุกิที่เหมือนจะรู้จักผมมานานแล้ว คุณปู่ทาเคบะ คุณแอน คุณพอล สาวผมสีชมพูที่ชื่อลีอา ดิปป้า ระหว่างไปเดินสำรวจรอบเมืองเนี่ยผมก็ได้พบกับของป่ามากมายนะครับ ก็เลยเก็บมาขายซะเลย ระหว่างที่เดินอยู่กลางเมืองก็ได้ยินเสียงก่อสร้างเสียงดังนะครับ ผมก็เลยเข้าไปถามกับคนที่ชื่อดิเรก แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่ากำลังสร้างอะไรอยู่ ผมสำรวจรอบเมืองมาจนดึกจนดื่นเลยนะครับ แล้วก็ได้ของป่ามาขายมากมายเลย ผมดูรายการทีวีของคุณเจฟสมิธนิดหน่อยก่อนนอน เช้าวันที่2ช่างเป็นเช้าที่สดใสครับ ผมตื่นแต่เช้ามารดน้ำต้นไม้ของผม หลังจากนั้นผมก็มาเคลียร์พื้นที่ของฟาร์มต่อ และออกไปเก็บของป่า และผมก็ได้มาพบกับบรีครับ ผู้เป็นเจ้าของไร่องุ่นและโรงไวน์ประจำเมือง และแวะไปที่ร้านของคุณแซม ร้านขายของประจำเมืองนี้ และได้พบกับเทศมนตรีคอนเนอร์และคุณแซมกำลังยืนคุยกันอยู่ คอนเนอร์แนะนำผมและแซมให้รู้จักกันนะครับ แล้วก็บอกว่าสามารถไปซื้อเมล็ดพันธุ์พืชที่นี่ได้ แต่อย่างแรกที่ผมซื้อในร้านของแซมก็คือการอัปเกรดกระเป๋าครับ เพราะกระเป๋าเราเก็บของได้น้อยมากจริงๆ และผมก็ซื้อเมล็ดพืชต่างๆ มาจำนวนหนึ่งครับเพื่อไปปลูกในไร่ของเรา พอออกจากร้านมาก็พบกับสาวผมเขียวหมอ คุณหมอยูริสุดเท่ที่ทำให้ผมหลงรักในครั้งแรกที่พบเจอ ผมเลยมอบดอกทิวลิปให้กับเธอ แต่เธอกลับไม่ชอบมัน มุงเย ผมเลยต้องกลับบ้านมาแบบเศร้าๆครับ มาทำสวนต่อ และคิดหาวิธีที่จะทำให้คุณยูรินั้นพอใจให้ได้ครับ วันนั้นผมทำงานจนดึกเลยครับผม stamina หมดคอตกเดินกลับไปที่เตียง วันนี้ฝนตกครับ เราได้รับจดหมายจากคุณซันนี่และคุณเอเลนอร์ให้ไปหาที่กระท่อมริมหาด ผมก็ไม่รอช้าครับรีบไปทันที ระหว่างทางก็ขอแวะเก็บของทะเลตามชายหาดซะหน่อย เข้ามาถึงครับทั้งสองคนก็กำลังเถียงกันอยู่พอดีครับ แต่พอเห็นผมก็เริ่มการทักทายและสนทนาขึ้นครับ และแนะนำคุณจิมให้เรารู้จักนะครับ แต่ว่าคุณจิมก็ไม่สนใจเราสักเท่าไหร่ สรุปรวบรัดครับ เพราะว่าคุยกันนานเหลือเกิน คุณซันนี่ชอบตกปลาครับ ส่วนคุณเอเลนอร์ชอบจับแมลงนะครับ ทั้งสองคนกลัวเราจะว่างครับในวันที่ฝนตกก็เลยให้เบ็ดตกปลาและตาข่ายจับแมลงกับเรามาหลังจากนั้นผมก็แวะไปที่พิพิธภัณฑ์ครับ แล้วก็พบคุณสกอตโดยบังเอิญ ดูเหมือนว่าพิพิธภัณฑ์กำลังมีปัญหานะครับ เพราะว่าของทุกชิ้นนั้นถูกนำออกไปขายหมดแล้ว เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือเมืองนะครับ คุณสกอตเนี่ยมีแผนนะครับที่จะทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ครับ โดยการไม่หวานให้เราไปหาของเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ให้นะครับ ส่วนเราก็ตบปากรับคำไปแล้วนะครับ เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งบริจาคของให้พิพิธภัณฑ์มากขึ้นเนี่ยนะครับแรงเมืองก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย ในวันนั้นครับผมก็ลองไปไล่จับแมลงมานะครับ เพื่อนำมาบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ และเราก็ได้แมลงตัวแรกมาครับ เนื่องจากฝนตกครับเราเลยไม่ค่อยมีอะไรทำเราก็เลยมาถางหญ้าครับเคลียร์พื้นที่ของฟาร์มเราต่อเช้าวันต่อมาขณะที่ผมกำลัง วิ่งหาของป่าอยู่นั้นนะครับที่กลางเมืองก็มีเสียงเอะอะเกิดขึ้นนั่นก็คือเสียงประท้วงของชาวเมืองนั่นเองครับเมื่อผมเดินเข้าไปดูก็พบกับบริษัทที่ชื่อว่าปลาปักเป้านะครับซึ่งมีผู้หญิงที่ชื่อคาเรนกำลังยืนอยู่เธอได้บอกว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงเกาะนี้เนี่ยให้กลายเป็นเกาะแห่งน้ำมันนะครับจึงทำให้ชาวเมืองนั้นไม่พอใจเอามากๆเพราะบริษัทนี้นะครับที่ทำน้ำมันรั่วไหลจนทำให้เกาะแห่งนี้เนี่ยครับ ranking ตกลงและเศรษฐกิจซบเซาหลังจากที่ชาวบ้านทุกคนครับกลับไปด้วยความไม่พอใจคาเรนก็เดินมาทักเราครับแล้วก็บอกว่าชาวบ้านทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเกาะนี้กำลังจะตายแต่แค่ไม่ยอมรับมันในวันนั้นครับผมเลือกที่จะตกปลาจนหมดแรงนะครับแล้วก็นำหีบสมบัติที่ขุดได้จากพื้นดินเนี่ยเอาไปให้พาโบเปิดให้นะครับซึ่งก็ได้ศิลปะวัตถุที่สามารถนำไปให้พิพิธภัณฑ์ได้เยอะแยะเลยนะครับวันต่อมาก็มีผู้ชายร่างหมีครับหน้าตาดุดันมาดักรอเราที่หน้าบ้านคนคนนั้นก็คือคุณมาร์กนั่นเองนะครับก็อธิบายว่าเขามาจากกลุ่มยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ได้จัดการ monster ที่อยู่ชั้นบนของเหมืองเรียบร้อยแล้วและเราเนี่ยสามารถลงไปสำรวจเหมืองได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่าลงไปลึกนักถ้ามีข้อสงสัยอะไรให้ไปถามคุณคีร่านะครับแล้วก็กลับไปด้วยความหงุดหงิดหลังจากทำงานที่ฟาร์มเสร็จนะครับแล้วก็ตรงไปที่เหมืองในทันทีเมื่อเข้ามาในเหมืองครับก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วจู่ๆก็มีเสียงบอกให้เราถอยไปครับชาวไร่ที่อ่อนแอเสียงนั้นก็คือคุณคีร่านั่นเองนะครับเมื่อเธอวิ่งมาถึงก็งงครับผมเพราะว่าแผ่นดินไหวนั้นหยุดไปแล้วเธอเป็นคนกลุ่มเดียวกับมาร์คครับเธองงว่าเป็นเกิดแผ่นดินไหวขึ้นได้ยังไงครับเพราะมีตำนานเก่าแก่ครับเกี่ยวกับคำสาปที่จะตอบสนองกับใครบางคนแต่เธอก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อเธอบอกว่าในถ้ำนี้มีแร่เต็มไปหมดเลยครับแต่ข้างล่างนั้นก็เต็มไปด้วย monster เธอจึงให้ดาบกับเรามาหนึ่งเล่มครับเพื่อไปนำไปป้องกัน monster ที่อยู่ข้างล่างนั้นหลังจากคุยกันเสร็จครับผมก็ลงไปที่ชั้นหนึ่งของเหมืองในทันทีเมื่อลงมาถึงผมก็พบกับแร่ทองแดงเข้านะครับผมก็ไม่รีรอครับใช้ pickaxe เข้าไปเจาะในทันทีและพยายามหาทางลงไปอย่างชั้น2ต่อแต่ไม่ทันไรครับผมก็หมดแรงซะก่อนที่จะลงไปถึงชั้น2ได้ผมเลยกลับมาที่บ้านครับเพื่อเอาอมยิ้มเคลือบน้ำตาลที่ใส่กล่องไว้มากินเพิ่มพลังและกลับไปที่เหมืองอีกรอบเมื่อผมลงไปถึงชั้น3ครับผมก็ได้พบกับ monster จริงๆครับแล้วก็ได้สู้กับมันด้วยแล้วผมก็ปราบมันลงได้อย่างง่ายดายวันนั้นผมลงไปถึงชั้น5ครับเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วจึงกลับไปนอนที่บ้านเช้าวันต่อมาครับมีคุณพาโบมารอหน้าบ้านผมอีกหนึ่งคนและบอกผมว่าแร่ที่หามาได้เนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ได้ด้วยแต่ว่าต้องหลอมก่อนนะคุณพาโบจึงให้พินเขียวเตาหลอมมาครับว่าแล้วผมก็สร้างเตาหลอมขึ้นมาทันทีแล้วก็ใส่แร่ทองแดงที่ได้ลงไปหลอมผมแวะไปที่กลางเมืองครับและเดินผ่านหน้าห้องสมุดและพบกับเทศมนตรีคอนเนอร์เข้าเทศมนตรีก็เลยชวนคุยครับตามภาษาขาเมาส์แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเกาะให้ผมได้ฟังตัดภาพไปในอดีตครับคณะกรรมการโรสเนี่ยก็อธิบายครับว่า rank เมืองเนี่ยได้มาอย่างไรครับแล้วเธอก็ประกาศว่าตอนนี้เนี่ยเมืองสตาร์เรดทาวน์เนี่ยอยู่ใน rank F ซึ่งสร้างความงงงวยและความตกใจให้กับทุกคนในเมืองคาเรนก็อยู่ที่นั่นด้วยครับเมื่อคาเรนรู้เข้าก็ได้ติดต่อนัดแนะกับทางบริษัทปลาปักเป้าและวางแผนที่จะทำให้สตาร์เรดทาวน์เนี่ยกลายเป็นเมืองแห่งน้ำมันนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นครับเมื่อคุยกันเสร็จครับผมก็แยกย้ายกับท่านเทศมนตรีแต่ขณะที่กำลังจะเดินออกไปแผ่นศิลาที่อยู่ในห้องนั้นก็เกิดมีปฏิกิริยาแปลกๆขึ้นครับแต่พอเทศมนตรีเดินกลับมาทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติผมจึงคิดว่าตัวเองหน้าตาฝาดและคิดไปเอง หลังจากนั้นผมก็ไปที่ร้านของแซมครับเพื่ออัปเกรดกระเป๋าเพิ่มและซื้อเมล็ดพืชต่างๆไปปลูกเพิ่มเติม ผมแวะไปที่พิพิธภัณฑ์และนำปลากับแมลงที่จับได้ไปบริจาคครับ และมันก็ครบ 10 ชิ้นตามที่สกอตต้องการพอดีพอดี แล้วผมก็เลยได้มาพบกับสกอตที่ห้องทำงาน และสกอตก็อธิบายแผนในการฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ฟัง โดยจะมีการเปิดระดมทุนครั้งใหญ่ครับ และจะขอให้วิลลี่เขียนโฆษณาแคมเปญให้กับพิพิธภัณฑ์ด้วย และในระหว่างนั้นเราก็ต้องหาของมาบริจาคให้พิพิธภัณฑ์เพิ่มครับ ก็หมดวันผมก็ไปที่เหมืองอีกครั้งครับ แล้วลงไปได้ถึงชั้นที่ 10 ในคืนนั้นครับระหว่างที่นอนอยู่ ผมก็เกิดฝันแปลกๆขึ้นมาครับ ในฝันนั้นเหมือนมีใครกำลังพูดกับผมอยู่ครับ เสียงในฝันนั้นบอกให้ผมไปตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะครับ ซึ่งมีหลายต้นครับขึ้นอยู่ทั่วทั้งเกาะ และแตะที่หินที่อยู่ใต้ต้นไม้เพื่อเรียกพวกเขาออกมา พวกเขาคือใครก็ไม่รู้นะครับ เสียงนั้นบอกว่าพวกเขาจะเปิดตาของผม และผมคือความหวังที่จะฟื้นฟูเกาะนี้ ในตอนเช้าคุณเจสมิธชาวไร่ชื่อดังในทีวีก็ได้ส่งปุ๋ยมาให้ผมลองใช้ครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราอยู่บนเกาะ Coral Island มา 7 วันพอดีเลยนะครับเมื่อธุระในฟาร์มเสร็จผมก็ไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตามที่ได้ฝันเห็นครับ และได้แตะที่แผ่นศิลาข้างใต้ต้นไม้นั้นด้วย พอแตะไปปุ๊บก็มีตัวอะไรไม่รู้ครับโผล่ขึ้นมาใส่หน้ากากแถมผมเขียวอีกต่างหากพอเขาหันมาเจอเขาก็ร้องอ้า แล้วก็วิ่งหนีไปครับ ถามว่างงไหมงงครับงงมาก จังหวะนี้ ยังไงซะธุรกิจเราก็ต้องดำเนินการต่อครับ ผมไปซื้อเมล็ดพืชเพิ่มเพื่อนำมาปลูกที่ฟาร์ม แล้วก็ได้สปริงเกอร์มาจากการบริจาคพิพิธภัณฑ์ หลังจากนั้นผมก็ไปขุดแร่ที่เหมืองนิดหน่อยครับผม วันต่อมาก็มีจดหมายแปลกๆโผล่มาครับ บอกให้เราไปหาเขาที่บ้านของเขาครับ ซึ่งต้องเปิดเส้นทางอะไรก็ไม่รู้นะ นั่นแหละครับพอเมื่อเราทำธุระที่ฟาร์มเราเสร็จ ผมได้พบกับทางใหม่ในป่าครับ ผมจึงลองเดินเข้ามาแล้วก็ได้พบกับหัวหน้าเผ่าที่รอเราอยู่ เขาได้ทำการเบิกเนตรให้ผมครับ ด้วยการร่ายมนต์แปลกๆใส่ และบอกให้ผมไปพบกับเทพธิดาที่วิหารกลางทะเลสาบ ซึ่งเป็นที่ที่เทพธิดาอาศัยอยู่ และผมก็ได้ยินเสียงเหมือนในความฝันอีกครั้งหนึ่งครับ เสียงนั้นบอกว่าแท่นบูชาจะฟื้นฟูพลังของเธอได้ครับ และเธอก็จะรักษาแผ่นดินอย่างช้าๆ พอผมตรวจสอบแท่นบูชาครับก็พบว่าแท่นบูชานั้นต้องนำของมาชาบูครับ ต้องนำของที่กำหนดครับมาใส่ที่แท่นบูชาให้ครบ ผมจึงกลับไปหาของที่นำมาบูชาได้ง่ายที่สุดครับนั่นก็คือก้อนหินต้นไม้ใบหญ้านะครับ เมื่อใส่ลงไปครบครับ ผมก็ได้ยินเสียงในฝันอีกครั้งหนึงครับผมเสียงนั้นบอกว่าให้เธอดื่มน้ำที่เธอให้มาครับ แล้วผมจะสามารถใช้ศาลเจ้าในการเดินทางไปไหนมาไหน ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นครับแล้วน้ำเนี่ยรสชาติแย่ชะมัดกินเข้าไปแล้วอ้วกแทบพุ่งเลยนะครับแถมท่านเทพธิดาเนี่ยยังให้เครื่องมือรีไซเคิลขยะมาด้วยนะครับตอนกำลังจะกลับบ้านเนี่ยผมก็ได้ลองใช้การเดินทางด้วยศาลเจ้าดูนะครับสะดวกสบายจริงๆครับแป๊บเดียวกลับถึงบ้านในทันที ในวันนั้นผมก็ไปเดินเก็บสัตว์ทะเลตามชายหาดเช่นเคยครับ และได้พบกับคุณหลิงที่ท่าเรือโดยบังเอิญครับ คุณหลิงอธิบายว่าสถานการณ์ในใต้ท้องทะเลตอนนี้มันยังสามารถแก้ไขได้ครับด้วยลูกกลมสุริยะครับที่อยู่ใต้กองขยะต่างๆ ที่เราต้องใช้เคียวเนี่ยในการจัดการ และหน้าที่นั้นก็คือของเราครับ คุณหลิงได้ให้ชุดดำน้ำกับเรามาครับ1ชุด เพื่อใช้ในการดำลงไปข้างใต้ทะเลครับ ได้ของใหม่มาก็ต้องลองใช้ใช่ไหมล่ะครับมาครับผมก็ลงมาใต้น้ำในทันทีครับแล้วก็เริ่มเก็บขยะด้วยเคียวที่เราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา เก็บขยะอยู่พักนึงครับผมก็ได้เจอลูกกลมสุริยะเข้าพอเปิดใช้ปุ๊บมันก็ลอยไปอย่างแท่นครับผมก็ต้องเก็บขยะต่อครับเพื่อเคลียร์ทางให้กับพลังงานของแท่นที่ปล่อยออกมา และแล้วมันก็ไปหยุดที่จุดจุดหนึ่งครับเกิดการระเบิดขึ้นเล็กน้อยครับและปะการังทั้งหมดครับที่โดนแสงของลูกกลมสุริยะเนี่ยก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมครับแถมคราบน้ำมันก็หายไปด้วยโหเป็นของโคตรดีครับ หลังจากนั้นผมกลับมาด้านบนครับแล้วตรงไปที่เหมืองทันที แล้วพบกับหัวหน้าเผ่ารออยู่ครับหัวหน้าเผ่าบอกว่าครับผมเขาได้มาพบยักษ์ตัวอื่นครับแข่งอยู่ในถ้ำพวกเขายังมีชีวิตอยู่ครับแต่หัวหน้าเผ่าไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้เพราะมันเป็นพลังเวทที่ทรงพลังครับและมีแค่เพียงดินน้ำลมเท่านั้นครับที่อยู่ที่นี่แต่ว่าไฟนั้นไม่อยู่หัวหน้าเผ่าก็ต้องการลงไปสำรวจข้างล่างในถ้ำเหมือนกันครับแต่ว่ามีบางอย่างป้องกันไว้ไม่ให้หัวหน้าเผ่าลงไปได้นั่นแหละครับจึงเป็นหน้าที่ของเราครับหัวหน้าเผ่าไว้วานให้เราหาต้นตอที่ทำให้ยักษ์ทั้งสามนั้นกลายเป็นหินครับวันนี้ลงไปถึงแค่ชั้น 13 เช่นเคยครับแล้วก็หมดแรงซะก่อนเช้าวันที่ 9 ครับมีคนมาดักรอหน้าบ้านอีกแล้วโอ้โหเป็นคุณสุริยานะครับที่มาบอกเกี่ยวกับสาหร่ายทะเลนะครับที่สกัดแล้วสามารถนำไปอัปเกรดเมล็ดพืชให้มีคุณภาพดีขึ้นได้นะครับแล้วก็ให้พิมพ์เขียวเครื่องสกัดน้ำยามานะครับและเทศมนตรีคอนเนอร์ก็แจ้งมาครับว่าพรุ่งนี้จะมีงานฤดูใบไม้ผลิจัดขึ้นที่ทะเลสาบนะครับวันนี้ผมรีบทำธุระที่ฟาร์มให้เสร็จครับเพื่อลงไปดำน้ำต่อเพื่อทำการเก็บกวาดขยะครับที่อยู่ข้างใต้ทะเลผมอุทิศวันนี้ให้กับการเก็บกวาดขยะครับและแล้วก็มาถึงงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิครับก่อนไปที่งานครับผมแวะมาที่ร้านของคุณพาโบครับเพื่อเอา pickaxe มาอัปเกรดให้เป็น pickaxe ทองแดงแล้วก็ตรงมาอย่างสถานที่จัดงานในทันทีครับเมื่อมาถึงครับทุกคนอยู่ในงานกันหมดแล้วครับชาวเมืองทุกคนมาร่วมงานนี้ครับเป็นงานที่ทุกคนจะได้ร่วมสนุกกันนะครับผมมีทั้งการละเล่นนะครับมีดนตรีด้วยเป็น folk song นะ folk song และกิจกรรมแรกที่เราลองครับคือวิ่งกระสอบผลงานของเรานั้นทำได้ค่อนข้างแย่นะครับผมตอนแรกเหมือนจะดีครับแต่ตอนหลังนี่วิ่งลมรัวๆจบด้วยอันดับ3นะครับและไฮไลท์ของงานนี้ครับคือให้ทุกคนนั้นร่วมกันปรุงซุปครับในหม้อใหญ่ยักษ์ผมไม่รู้จะใส่อะไรครับก็เลยใส่เห็ดหอมไปน่าเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้วที่พกมาครับและตอนนี้ซุปก็พร้อมแล้วครับเทศมนตรีคอนเนอร์ครับก็ตักซุปให้คุณโรสนะครับเพื่อให้คุณโรสนั้นเป็นคนชิมซุปนะครับเมื่อกินเข้าไปครับคุณโรสก็บอกว่าตราบใดที่มันกินได้ก็ถือว่ามันสำเร็จครับทุกคนก็ถึงกับเหงื่อตกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ปรบมือให้พอเป็นพิธีครับและนั่นก็คือกิจกรรมของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิครับหลังจากนั้นครับเนื่องจากเสียดาย stamina ครับผมก็เลยลงไปดำน้ำอีก1ชั่วโมงครับก่อนจะถูกเจ้าหุ่นยนต์แมวไล่ขึ้นมาตอน5ทุ่มเช้าวันนี้มีจดหมายจากคุณแซมครับบอกว่าอยากจะพบผมครับถ้าเกิดมีเวลาให้แวะไปที่ร้านของชำครับโอ้โหมีแต่คนอยากเจอครับเมื่อผมมีเวลาว่างครับผมก็มาหาคุณแซมในทันทีครับคุณแซมแนะนำให้ดูครับชั้นที่มีผักผลไม้เต็มไปหมดครับนั่นคือผักผลไม้ที่นำเข้ามาจากเมืองอื่นครับจึงต้องขายราคาที่ค่อนข้างแพงครับไม่งั้นจะขาดทุนส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่โล่งๆนี่คือสินค้าจากท้องถิ่นครับซึ่งไม่มีเลยคุณแซมจึงขอให้เราจะส่งผักผลไม้ที่มีคุณภาพทองแดงมาขายที่ร้านครับพอพูดเช่นนั้นครับก็ต้องอุดหนุนเมล็ดพืชซะหน่อยซื้อเสร็จก็ลงฟาร์มทันทีครับผมหลังจากนั้นครับการเก็บขยะที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเราที่ใต้ท้องทะเลครับช่วงนี้เราก็สลับไปสลับมาระหว่างใต้ทะเลกับเหมืองนะครับผมวันนี้ผมมาถึงชั้นที่ 20 แล้วนะครับแล้วออกมาจากเหมืองชั้นที่ 20 ครับ stamina ยังเหลืออยู่ครับผมก็เลยมาเคลียร์พื้นที่ของฟาร์มสักนิดนึงแล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นครับว่าตู้จดหมายมีจดหมายอยู่เป็นจดหมายลึกลับครับบอกให้เราไปที่กระท่อมกลางป่าเพราะว่ามีของจะขายให้ด้วยความเป็นห่วงครับคุณย่าก็เลยส่งเงินมาให้เรา500ครับวันนี้ฟาร์มของผมก็มีผลผลิตออกมานิดหน่อยครับดังนั้นผมก็ไปหาพาโบครับเพื่อนำขวานนั้นไปอัปเกรดเป็นทองแดงครับว่างเมื่อไหร่ผมก็ลงเหมืองครับไม่ลงเหมืองก็ดำน้ำเพราะผมต้องการรีบเคลียร์เหมืองไฟให้เรียบร้อยครับเพื่อนำทองแดงที่ได้เนี่ยมาอัปเกรดอุปกรณ์ครับ วันนี้ฝนตกครับผม แสดงว่าวันนี้เราจะมีเวลามากขึ้นครับ ผมก็เลยไปเก็บของป่าจับแมลงครับ แต่ระหว่างนั้นมีห้องแปลกๆครับอยู่ข้างๆบ้านคุณคีร่า เมื่อเดินเข้าไปก็พบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอยู่ในนั้นครับ ที่นี่ก็คือที่รวมตัวของกลุ่มยิ้มแย้มแจ่มใสครับ คุยกันไปคุยกันมาครับอยู่ดีผมก็ได้เข้ากลุ่มยิ้มแย้มแจ่มใสซะอย่างนั้น มีการทำพิธีรับเข้ากลุ่มอย่างเป็นทางการนะครับ บอกกฎอะไรเรียบร้อยหลังจากเก็บของป่ามาได้ครับ ผมก็นำของไปถวายพานครับ และปลดล็อกเครื่องเซ่นฤดูใบไม้ผลิได้สำเร็จจึงได้เมล็ดอ้อยมาเป็นของขวัญครับ ในวันว่างๆอย่างนี้จะมีอะไรดีไปกว่าการเคลียร์ฟาร์มต่อครับเพื่อให้พื้นที่โล่งๆ เพราะในอนาคตเนี่ยผมวางแผนจะเลี้ยงสัตว์ไว้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์พื้นที่สักนิดนึง หลังจากที่ผมอัปเกรดขวานไปแล้วครับ วันนี้ก็เป็นคิวของบัวรดน้ำครับ และการเคลียร์เหมืองก็ยังดำเนินการต่อไปครับ ในคืนนั้นครับก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นที่บ่อน้ำพุร้อนครับ วันนี้ครับผมก็จะมารับบัวรดน้ำครับเพื่อกลับรดน้ำพืชผักที่ฟาร์มครับ แต่ร้านของคุณพาโบนั้นปิดซะได้ ผมไม่ได้ดูครับผมเพราะว่าร้านคุณพาโบปิดทุกวันอาทิตย์ครับ วันนี้พืชผักของเราก็จะไม่ได้รับการรดน้ำนะ เมื่อผมเดินมาถึงหน้าร้านของแซมครับก็บังเอิญเจอคุณแซมกับนายกเทศมนตรีกำลังคุยกันอยู่ครับเป็นการคุยเรื่องหุ่นไล่กานะครับผมมีการถกเถียงกันเล็กน้อยนะครับแต่ทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดีครับวันนี้ผมต้องการลงไปถึงชั้น 40 ของเมืองดินให้ได้ครับแต่ว่าพอมาถึงชั้น 39 แล้วผมก็หมดแรงซะก่อนผมจึงใช้วิธีลัดในการคราฟเชือกครับแล้วก็ลงมาอย่างชั้น 40 ได้ดังที่ใจหวังไว้ครับที่ชั้น 40 ครับมีศิลาประหลาดๆด้วยครับเมื่อผมไปสัมผัสเขาเกิดปฏิกิริยาแปลกๆเกิดขึ้นครับอย่างนั้นหัวหน้าเผ่าก็โผล่มาครับและได้บอกว่าเราลบล้างคำสาปของยักษ์ตัวอื่นไปแล้วครับและพาเราขึ้นมาคุยอย่างชั้นบนของเมืองครับพอเราขึ้นมาครับยักษ์ที่ชื่อกล็อกที่เป็นหินนั้นก็หายไปแล้วครับจู่ๆก็มีเสียงเรียกท่านหัวหน้าเผ่าขึ้นมาครับซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือกล็อกนั่นเองไม่ได้แข็งเป็นหินแล้วนะครับผมตอนนี้ออกมาจากหินแล้วเรียบร้อยคุยกันไปคุยกันมาครับยักษ์ทั้งสองตนก็บอกให้เราไปที่หมู่บ้านครับหมู่บ้านของพวกเขา พวกเขาจะไปรออยู่ที่นั่น ในวันต่อมาครับเราก็มาที่หมู่บ้านของพวกยักษ์ไปพบกล็อกครับที่รอเราอยู่ที่นั่นกล็อกนั้นจะทำการเปิดประตูหมู่บ้านให้เราครับกล็อกก็เลยเต้นไล่มนต์ครับแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็เลยโวยวายครับบอกว่าเพราะว่ามนุษย์มองอยู่ครับผมให้เราหันไปข้างหลังครับแล้วก็ห้ามมองในขณะที่เขาทำพิธี แต่ถามว่าไอ้มนุษย์นี่ทำตามไหมครับ ก็ไม่ทำนะครับแล้วก๊อกก็เปิดประตูทางเข้าหมู่บ้านได้สำเร็จครับจากการเต้นไล่เวทของเขา ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับการหลับตาของมนุษย์อะไรเลยครับ พวกยักษ์ให้ gem แปลกๆเรามาครับ เป็น gem ที่เอาไว้ enchant ครับ เป็นการเสริมพลังพิเศษครับให้กับอุปกรณ์ของเรา ผมก็เลือก pickaxe ครับในการ enchant ครั้งแรก ดังนั้นผมก็ไปรับบัวรดน้ำที่อัปเกรดเสร็จแล้วกลับมาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีรดน้ำพืชผักนะครับ และผมก็ได้ครับที่ย่อยขยะเป็นปุ๋ยมาครับผม เพราะขยะที่มีนั้นเยอะเหลือเกิน และ stamina ทั้งหมดในวันนั้นก็ใช้ไปกับการดำน้ำครับ วันต่อมาก็ถึงคราวของเคียวแล้วครับที่จะได้อัปเกรดเป็นทองแดง วันนี้มีอุปกรณ์ใหม่ครับนั่นก็คือที่ดักจับแมลงพื้นดินครับพร้อมกับใส่กลิ่นแมลงของพื้นดินเข้าไปด้วย เป็นการหลอกล่อให้มันเข้ามาในกับดักของเรา และใช้ stamina ที่เหลือน้อยนิดในการตกปลา ดังนั้นก็ลองไปแช่ออนเซ็นครับดูว่าจะสบายแค่ไหน หลังที่เข้าออนเซ็นมาแบบคอตกครับผมออกจากออนเซ็นด้วยความกระปรี้กระเปร่าครับหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งสดใสร่าเริงวู้ฮู้มีพลัง แวะมาจับแมลงกลางคืนนิดหน่อยก่อนกลับบ้าน วันนี้ไปลองขวานที่อัปเกรดมาแล้วสักหน่อยครับด้วยการฟาดท่อนไม้ท่อนใหญ่ที่ขวางทางอยู่และข้ามไปอย่างโบราณสถานครับอ๋อแล้วต้นมะพร้าวในเมืองก็เริ่มออกลูกแล้วด้วยและ stamina วันนี้ทั้งหมดก็หมดไปกับการตกปลาน้ำจืดครับผม และแล้วเราก็กลายเป็นคนติดออนเซ็นครับ วันนี้เราก็ไม่แช่ออนเซ็นเหมือนเช่นเคย แล้วก็ออกไปตกปลาตอนกลางคืนอีกสักพักหนึ่งครับ ก่อนที่จะกลับบ้าน อุ้ยได้ปลาสีรุ้งด้วย เช้าวันต่อมาตาเทฟเฟอร์สมิธก็ให้เครื่องทำมายองเนสกับผมมาครับ แต่ผมยังไม่มีไก่เลย จะเอาไข่ที่ไหนไปทำ วันนี้ก็แค่จับแมลงเคลียร์พื้นที่ครับ แล้วก็ซื้อเมล็ดมาปลูกเพิ่ม จบวันด้วยการตกปลา แล้ววันนี้ครับเราก็มีเงินมากพอที่จะอัพกระเป๋าเป็น 40 ช่องแล้ว ทางด้านใต้ทะเลเนี่ยวันนี้เราก็หาลูกกลมสุริยะตามที่คุณหลิงต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นจากน้ำเนี่ยเราก็พบลูกกลมสุริยะอีกตั้งหลายลูกนะครับ ดำน้ำจนหมดแรงเลยวันนี้ จดหมายมาอีกแล้วครับ เทศมนตรีคอนเนอร์บอกว่าพรุ่งนี้จะมีงานปลูกต้นไม้นะครับ เทศกาลปลูกต้นไม้ วันนี้ก็ไปดำน้ำนิดหน่อยครับ พบลูกกลมสุริยะเพิ่มอีกนิดหน่อย วันนี้ก็มีเทศกาลปลูกต้นไม้นะครับ ทุกคนก็มารวมตัวกันเช่นเคยครับ โอ้โห เมืองนี้โคตรสามัคคีเลย แล้วเราก็เดินทางไปยังสถานที่จัดงานครับ ต้องเดินผ่านเหมืองครับ เมื่อเข้าไปเราก็พบเรือจอดอยู่ในเหมืองครับผม แล้วเราก็ล่องเรือไปตามลำน้ำครับ แล้วทะลุออกไปด้านนอก และพบกับพื้นที่ภูเขาด้านหลังครับ ซึ่งไม่มีต้นไม้อยู่เลยครับ มีแต่ตอไม้ แล้วก็เศษขยะนะครับ มาครับ ป่าสวยด้วยมือเราครับ กิจกรรมแรกก็คือเราต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ เก็บขยะถางหญ้านะครับ แน่นอนกิจกรรมปลูกต้นไม้ก็ต้องมีการปลูกต้นไม้ครับพรวนดินก่อน ปลูกต้นไม้ลงดินครับ นี่เลยครับ กิจกรรมของเทศกาลปลูกต้นไม้ก็มีเท่านี้นะครับ เก็บขยะปลูกต้นไม้ วันต่อมาผมก็ไปพบคุณหลิงครับ ที่ห้องแลบของเธอ คุณหลิงได้อธิบายเรื่องเทคโนโลยีโบราณครับที่สามารถกำจัดคราบน้ำมันจากปะการังออกไปได้ครับ แล้วก็ให้เราช่วยฟื้นฟูแนวปะการังเพิ่มอีกนะครับ แล้วขอบคุณเราครับที่ช่วยจัดการคราบน้ำมันในปะการังให้ ผมได้แวะไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อบริจาคของเพิ่ม แล้วก็ได้สปริงเกอร์มาด้วย แล้วคุณสกอตก็เดินเข้ามาครับ แล้วถามว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมก็เลยบอกว่าผมกำลังจะปล้นพิพิธภัณฑ์ครับ คุณสกอตได้พูดคุยเรื่องแคมเปญครับของพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ฟังต่อครับ ถ้าทุกอย่างพร้อมเมื่อไหร่ครับคุณสกอตจะบอกเราอีกครั้งหนึ่งครับ และผมก็มี quest พิเศษด้วยครับในการส่งดอกเดซี่ให้เทศมนตรีคอนเนอร์ไม่อยากรู้เนี่ยว่าชอบดอกเดซี่ วันนี้เรามีสารสกัดทองแดงครบแล้วนะครับ เราก็เลยเอามาอัปเกรดเมล็ดพืชนะครับในวันต่อมาคุณดินดาคุณโจโกะก็ส่งจดหมายมาครับ บอกว่าเราสามารถอัปเกรดบ้านได้นะครับและจะมีห้องครัวที่ดีมาให้ด้วย เช้าวันนั้นเราบังเอิญเจอคุณยูริพอดีครับ หลังจากที่เจอกันครั้งแรกแล้วเราให้ดอกไม้ไปแต่เธอกลับไม่ชอบครับ วันนี้เนี่ยผมมีของกินครับเป็นต้นวาซาบิ ซึ่งเข้ากับสีผมในชุดของเธอมากๆครับผมก็เลยเอาวาซาบิเนี่ยให้กับเธอไป แล้วเธอก็ชอบมันครับสำหรับของขวัญชิ้นนี้ และแล้วแคมเปญของพิพิธภัณฑ์ก็เสร็จสมบูรณ์ครับผมเดี๋ยวผมต้องแวะไปที่พิพิธภัณฑ์ซะหน่อยครับพอมาถึงพิพิธภัณฑ์ครับคุณสกอตยังไม่มา ต้องรอกันพักหนึ่งครับกว่าคุณสกอตจะมา เมื่อมาถึงครับก็เริ่มเข้าเรื่องกันเลยครับผมคุณสกอตมีแผนที่จะทำ Kickstarter นะครับ เป็นการระดมทุนครั้งใหญ่ครับ เพื่อมาสร้างและขยายพิพิธภัณฑ์ให้ใหญ่ขึ้นครับ ซึ่งท่านเทศมนตรีก็แบบไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าจะสำเร็จ แต่ก็เอาด้วยเอาด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นการคิดการใหญ่ขึ้นครับ จากการฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวกลายเป็นการขยายพิพิธภัณฑ์ไปด้วยนะครับ วันต่อมาก็ได้จดหมายจากคุณสกอตครับบอกว่า Kickstarter นั้นสำเร็จภายใน 1 วัน oh my god แล้วเดี๋ยวคุณสกอตจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ อีกไม่กี่วันครับก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับ วันนี้ดอกป๊อปปี้ของเราบานเต็มสวนเลย วันนี้ครับผมลงมาดำน้ำเพื่อหาลูกทรงกลมให้ครบ 20 ลูกนะครับพอเมื่อครบ 20 ลูกปุ๊บขณะที่ผมกำลังดำน้ำต่อครับผมก็ได้พบกับนางเงือกครับนางเงือกตัวเป็นๆครับทุกคนแถมยังพูดกับเราได้ด้วยนะเขาก็ถามครับว่าผมเป็นคนที่ช่วยฟื้นฟูปะการังพวกนี้หรือเปล่าแต่ครับแต่ผมไม่เข้าใจที่พวกเขาพูดเลยสักนิดครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้พูดภาษามนุษย์นะแถมนายเงือกเนี่ยก็ดูจะไม่ไว้ใจเราสักเท่าไหร่ด้วยในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องก็ไปดีกว่าครับพวกเขาคงคิดว่าพูดไม่รู้เรื่องไปดีกว่าเสียเวลานะครับแถมไอ้มนุษย์นี่ก็ไม่น่าไว้วางใจด้วยพอเราขึ้นจากน้ำมาปุ๊บครับคุณหลิงก็มาดักรอเราครับแล้วถามเราว่านั่นมันคืออะไรแล้วก็ตอบคุณหลิงตามตรงครับว่าเราเห็นมนุษย์เงือกมาแต่ดูเหมือนว่าคุณหลิงจะรู้แล้วครับว่าข้างใต้ทะเลนั้นมีมนุษย์เงือกอยู่ครับแถมบอกด้วยว่าไม่เคยเห็นมานานแล้วครับและผมก็คงจะฟังภาษาของมนุษย์เงือกไม่รู้เรื่องด้วยใช่หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับคุณหลิงบอกว่ามีทางแก้แต่ต้องการชุดดำน้ำของเราแต่ถ้าเกิดเอาชุดดำน้ำของเราไปเลยเราก็จะดำน้ำไม่ได้ครับแต่คุณหลิงก็นึกออกครับว่าเขามีชุดสำรองอยู่งั้นไม่เป็นไรครับแล้วคุณหลิงก็จากไปอย่างรีบร้อนครับทิ้งให้เรายืนงงๆอยู่ที่ท่าน้ำแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีคนมาดักรอหน้าบ้านผมครับแต่กลายเป็นคุณหลิงนะครับมีบางอย่างจะโชว์ให้เราดูครับแล้วเราก็มาที่แลบของคุณหลิงครับสิ่งที่คุณหลิงอยากโชว์ให้เราดูก็คือนี่ครับชุดดำน้ำครับ 2.0 ที่สามารถแปลภาษาของมนุษย์เงือกได้ครับผมว้าวโคตรล้ำแต่กลับมาที่บ้านครับมีจดหมายจากคุณสกอตครับเป็นการอัปเดตข่าวของพิพิธภัณฑ์แบบสั้นๆนะครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิแล้วครับผมจึงเคลียร์พื้นที่ฟาร์มครับเพราะว่าฤดูร้อนผมมีแผนที่จะปลูกพืชให้มากขึ้นครับและอาจจะมีการสร้างเล้าไก่ด้วยครับหลังจากเคลียร์พื้นที่ฟาร์มเสร็จครับก็ดึกดื่นพอดีครับผมมาตกปลาสักนิดนึงก่อนที่จะหมดวันวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนครับและเป็นวันสิ้นฤดูใบไม้ผลิด้วยผมก็มาเคลียร์พื้นที่ครับต่อจากเมื่อวานนี้และนำสารสกัดสาหร่ายทองแดงครับมาเก็บต้นผลไม้เพิ่มครับและแวะมาซื้อเสื้อผ้าที่ใส่สบายในฤดูร้อนครับวันนี้ผมแวะมาเหมืองใหม่ครับนั่นคือเหมืองน้ำนั่นเองครับซึ่งเหมืองน้ำนี่ก็จะเป็นแร่เงินนะครับลงมาถึงก็เจอแร่เงินเลยครับเราก็เก็บไปก่อนครับเพื่อไปอัปเกรดอุปกรณ์ต่อวันนี้เนี่ยลงไปถึงชั้น5เลยนะครับวันแรกวันเดียวลงไปถึงชั้น5เรียกว่าผลงานดีเยี่ยมโอเคครับผมจบช่วงแรกของโปรเจกต์ซีรีส์ Coral Island 1 ปีแล้วนะครับผมใน part นี้เนี่ยจะเป็น part ของฤดูใบไม้ผลินะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมมาพบกันใหม่ในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน part 2ครับผม